ก็เดี๋ยวของตัวพี่เองนะคะ
เอาที่ทาง
เพราะเราไม่ได้ทำอยู่แล้วค่ะ
เอาทางกรุงไทยสะดวกเลยครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ ผ่านแจ้งความผ่านที่คุณแนะนำก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
เธอทวนซิเธอแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ
วันนี้ผมจะต้องแจ้งความเกี่ยวกับว่ามีคนแอบอ้างใช้บัตรเครดิตผมใช่ไหมฮะ ที่นครสวรรค์ใช่ไหมครับ
แอบอ้างใช้แอบอ้างใช้ชื่อของพี่ไปสมัครบัตรเครดิตค่ะ
จากธนาคารกรุงไทย
แอบอ้างใช้ชื่อผมจาก
ค่ะ
ไปสมัครบัตรเครดิต
จะเอาตาม
อ่ะเธอ
บัตรเครดิตของธนาคารกรุงไทยนะครับ
ใช่ค่ะตามที่หนูให้ ใช่ค่ะ
โอเคได้ครับ
ตามที่หนูแจ้งพี่เลยค่ะตามที่แฟนพี่จบเพราะว่าตรงเนี้ยนะคะอันนี้ที่แฟนพี่แจ้งบอกว่าตรงนี้พี่จะไปอ่าดำเนินการเองใช่ไหม
อ๋องั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางคุณฐานิดา
นะคะเดี๋ยวทาง ลง
การให้เลยก็ได้ครับ
อันนี้คือให้เราประสานงานไปให้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
เพราะว่า แฟนพี่แจ้งว่าตรงนี้อาจจะไปประสานงานเองนะคะทางเราจะได้ลงหน้าระบบไว้ให้
อ๋อก็ตอนนี้ผม
อ๋อ
ถ้าลูกค้าจะไป
ก็เพื่อความสะดวกของผมพี่จัดการให้เลยก็ได้ครับไม่เป็นไร
อันไหนสะดวกกว่ากันอ่ะ
อันนี้ลูกค้ายืนยันที่จะไปแจ้งความใช่ไหม
ไม่ก็ให้
ยืนยันที่จะให้หนูประสานงานไปให้
ใช่ใช่ใช่ยืนยันเลยครับให้คุณฐานิดาแก้วจำนงจัดการให้เนี่ยครับ
ได้เลยใช่ไหม ใช่ ถ้ามีอะไรผิดพลาดมาสถานที่เราจะโดนตำหนิได้นะคะเพราะว่าตรงเนี้ยทางธนาคารบันทึกเสียงตลอดสายตามที่หนูแจ้งนะคะ
ครับผมได้ครับได้ไม่เป็นไร ให้ผมรอสายใช่ไหมหรือว่าไง ฮัลโหล อ่ะอ่าครับได้ยินแล้วครับรอสายอยู่ครับ
ฮัลโหลค่ะได้ยินไหมคะ ค่ะตอนนี้ลูกค้านะคะอ่า ทางผู้จัดการนะคะไปสอบถามผู้จัดการมา ผู้จัดการบอกว่าจะให้ลูกค้าไปดำเนินการเองนะคะแจ้งความใกล้บ้านก็ได้นะ นะคะ
อ๋อให้ผมไปเองแล้วใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะตรงนี้ให้ดำเนินการเองก็ได้ค่ะลูกค้านะคะภายในสองชั่วโมงตรงนี้นะคะลูกค้านะนะคะที่ไปแจ้งความใกล้บ้านไว้ก็ได้เพราะว่าตรงนี้นะคะเอาตรงนี้เราค่อย
อ๋อ
แต่ว่ามันจะทันท่วงทีที่ธนาคารจะยื่นฟ้องหรือเปล่าอันนั้น
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มาอ่าติดต่อกันอีกทีนะคะลูกค้า
เดี๋ยว คน อ๋องั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพอไปแจ้งความเสร็จเราก็ไปที่สำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพได้เลยเราก็อยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว
อืมอ๋อได้
ได้ค่ะเข้ามาติดต่อตรงนี้ได้เลยนะคะลูกค้านะคะติดต่อประชาชนเข้ามาเลยค่ะลูกค้านะคะติดต่อฐานิดาได้เลยนะคะ
อ่าขอ
นี่ไม่แต่ผมจะไม่เจอไม่ไม่เจอพี่
ขอที่อยู่สำนักงานใหญ่สักหน่อยได้ไหมคะที่
ผมยังยังไม่ได้คุยกับพี่ตำรวจใช่ไหมตอนนี้ฮะ
ยังเขาบอกให้เราไปแจ้งความเอง
อันนี้ลูกค้าไปสะดวกไปอ่า ไอ้นี่ดำเนินการเองได้เลยค่ะลูกค้านะคะ
อ๋อได้ครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
อ่าอ่าขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ โอเคสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งพอดีผมจะขออนุญาตสอบถามครับพอดีเมื่อกี้มีคนโทรมาหาผมบอกว่าผมมีอ่าการสมัครบัตรเครดิตที่ไม่ถูกต้องแล้วก็มีคนเอาบัตรเครดิตผมไปใช้ที่จังหวัดนครสวรรค์อย่างเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้พอเช็คได้ไหมว่าผมติดเครดิตกับกรุงไทยจริง
ไม่เอาใหม่นะ
ครับไม่ทราบว่าผมได้จากท่านใดอยู่ครับ
ๆนรินทร์สุวรรณทองครับ
เธอเรียบเรียงคำพูดใหม่
นรินทร์ใช่ไหมครับ
ครับผม
คุณนรินทร์มีการสมัครบัตรเครดิตธนาคารกรุงไทยมาก่อนหรือไม่ครับหรือว่าไม่เคย
เธอไม่เคยสมัครบัตรเครดิต
ไม่เคยสมัครเลยครับ
ถ้าไม่เคยสมัครเลยเดี๋ยวผมจะการโอนสายให้เจ้าหน้าที่ของบัตรเครดิต เค ที ซี ให้นะครับเพื่อตรวจสอบข้อมูลซึ่งถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วไม่พบข้อมูลที่มีการติดต่อเข้าไปดังกล่าวน่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือมิจฉาชีพอะครับไม่ใช่ธนาคาร
โอเคให้เขาเช็คข้อมูลให้ละเอียด
อ๋อ ได้
แจ้ง
ก่อน
ครับ
ว่าเป็นบัตรเครดิตใช่ไหมครับ
ได้เขาเขาแจ้งว่าเป็นบัตรเครดิตครับ
ได้ครับผมโอนสายไปทางหน่วยงาน เค ที ซี ให้นะครับเพื่อตรวจสอบข้อมูลบัตรเครดิตนะครับ
ได้ครับ
ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วไม่พบข้อมูลแสดงว่าที่มีการติดต่อเข้าไปก็คือเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับไม่ใช่ทาง
ปกติทางกรุงไทยจะโทรมาไหมฮะแบบนี้
แนะนำให้สอบถามกับทางบัตรเครดิตโดยตรงดีกว่าเพราะว่าผมไม่ได้มีการตรวจสอบข้อมูลของบัตรเครดิตได้จะเป็นคนละกลุ่มงานกันนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเธอถามทางนู้น
อ๋อได้งั้นงั้นต่อสายให้ด้วยนะครับงั้น
อ่าเข้าใจ ได้ครับผมเดี๋ยวสายรอสักครู่นะครับกำลังโอนสายนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปลงคลิปเรียวเตือนภัยเดี๋ยวนี้มันเนียนมันร้ายนะ
สวัสดีครับเสียงเบามากเลยครับขอเสียงเพิ่มอีกนิดนึง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพอดีผมจะขออนุญาตครับพอดีมีคนโทรมาบอกว่าผมสมัครบัตรเครดิตของธนาคารกรุงไทยและก็มีการใช้จ่าย
ซึ่งผมไม่เคยทำ
บัตรเครดิตของธนาคารกรุงไทยไปซึ่งผมไม่เคยสมัครบัตรเครดิตของธนาคารกรุงไทยอะฮะ
อ่าชวาลักษณ์ที่สองคุณอะไรนะคะ
อ่าผมชื่อนลินทร์ครับนามสกุล
คุณนรินทร์ทาง เค ที ซี รบกวนนะคะขออนุญาตสอบถามเลขที่บัตรประชาชนเพื่อตรวจสอบข้อมูลการสมัครบัตรในระบบ เค ที ซี ให้นะคะ
ได้ครับเลขที่บัตรประชาชนผมนะครับ
ค่ะ
สามสามสี่เก้าแปด
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์สอง
ค่ะ
ศูนย์หก
ค่ะศูนย์ศูนย์สองนะคะทวนนะคะคุณนรินทร์จะเป็นสามสามสี่เก้าแปดศูนย์ศูนย์สองศูนย์หกแล้วก็
ครับผม ครับผม
ตรวจสอบจากในระบบจากของ เค ที ซี ตามเลขบัตรประชาชนคุณนรินทร์ไม่มีข้อมูลสมัครบัตรอะไรเข้ามาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตการ์ดหรือบัตรกดเงินสดไม่มีรายการเลยค่ะ
ไม่ได้ยินเลยครับขอขอขอเสียงดังนิดนึงนะฮะอะไรนะฮะ
ตามเลขบัตรประชาชนของคุณนรินทร์ที่ให้ไว้เมื่อสักครู่นี้
ครับผม ครับ
ไม่มีข้อมูลสมัครบัตรอะไรกับ เค ที ซี เลยนะคะ
อ๋อครับผมก็แสดงว่าที่โทรหาผมเมื่อกี้เป็นมิจฉาชีพอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ทางธนาคารหรือศูนย์บัตรเครดิตเราจะโทรจากเบอร์ศูนย์สองเท่านั้นไม่มีการติดต่อโดยเบอร์มือถือแต่อย่างใดนะคะ
อ๋อ
อ๋อครับบุ๊กเกือบไปแล้วทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
โอเคงั้นมีอะไรรบกวนอีกไหม
โอเคขอบคุณเลยไม่มีค่ะขอบคุณได้เลย
ไม่มีขอบคุณมากนะครับที่ให้ข้อมูล
ยินดีค่ะข้อมูลเรียบร้อยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทางสากลให้คะแนนต่อไปสามารถกดเก้าหรือสิบแนะนำแน่นอนเพื่อความสะดวกกดเก้าได้เลย ขอบคุณค่ะ สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็สรุปนะฮะที่เมื่อกี้มีพี่ๆเขามีพี่เขาโทรมาครับชื่อพี่ฐานิดานะฮะบอกว่าผมเอ่อเปิดทำบัตรเครดิตของธนาคารกรุงไทยที่นครสวรรค์แล้วก็ไม่จ่ายค่าบัตรเครดิตตกลงเป็น มิจฉาชีพนะครับซึ่งโทรมาเมื่อกี้ผมก็โทรไปเช็คที่ธนาคารกรุงไทยแล้วเขาบอกว่า เบอร์ที่โทรหาจากเอ่อบัตรเครดิตของกรุงไทยจะต้องขึ้นต้นด้วยศูนย์สองเท่านั้นนะครับถ้าไม่ใช่ศูนย์สองก็ถือว่าเป็นมิจฉาชีพคิดไว้ก่อนเลยนะครับเป็นหลักเลยนะครับ
อย่าพึ่งนะแต่เขาโคตรเนียนเลยเขาบอก
แต่แต่ต้องระวังนะครับ
เขาโทรอย่าพึ่งเขาโทรมานะไม่ให้กดเก้าแล้วเดี๋ยวนี้โทรมาปุ๊บรับสายปั๊บ
อ่าฮะ
โทรคอเจ้าหน้าที่ปุ๊บเลยเนียนมาก
ใช่ฮะเขาจะไม่มีกดก้าวเลยฮะยุคนี้ฮะเขาจะคอเป็นเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
เนียนแล้วก็บอกว่าจะให้ไป ให้ไปแจ้งความภายในสองชั่วโมงเนียนสุด
ก็เตือนไว้ด้วยต้องระวังนะครับตอนนี้มิจฉาชีพมันเยอะนะครับมีอะไรก็ ถ้า
ไม่ต้องแจ้งความบอกเขาเลยว่า เราสะดวกที่จะไปแจ้งความเอง
ถ้า
ไม่ต้องให้เขาแจ้งความให้
ถ้า ถ้าเรา ยังไงผมแนะนำเลยวางสายไปก่อนอย่าพยายามพูดต่อ
เรา ไม่เราไม่รู้ไง
ต่อปากต่อสาวคำกับเขามันจะยาว
ไม่ใช่ ไม่ใช่บาง
มันจะเป็นทำให้เรากังวล
ไม่ใช่บางทีเราก็ไม่รู้ว่ามีคนเอาไปใช้จริงไหมเราก็ไม่รู้แต่ว่าเราบอกไปเลยว่าคือถ้าเราไม่รู้ไม่ได้ไม่รู้อะไรเลยเราก็แค่ ยังไม่ต้องไปแจ้งความอะไรไปแจ้งความที่โรงพักใกล้บ้านง่ายสุด
<laughs> ครับผม
ถูกปะ
อ่ะก็มาเตือนไว้แต่แต่จริงๆนะเรื่องทำบัตรเครดิตไม่ใช่ง่ายๆนะ
เออ
มันยากมากแต่ก็ยังไงเตือน
จะรู้ได้ไงล่ะ
<coughs> เตือนภัยไว้แล้วกันนะครับก็
เออ
คิดว่าเป็น
เดี๋ยวนี้เนียนอย่าพูด
มิจฉาชีพก่อนแล้วกัน
ต่อสิก่อนหน้านี้เมื่ออาทิตย์ก่อน
อ่ะ
บ้านเช่า
อ่ะมีพบ
มุกบ้านเช่า
พักหลังนี้มามาบ่อยมากเลย
เขาโทรมาบอกว่าคุณนรินทร์คุณไปชื่อคุณนรินทร์ไปเช่าบ้านอยู่จังหวัด
ใช่ฮะ
อะไรวะ
จังหวัดมีหลายมีหลายมีหลายแบบที่เขายกตัวอย่างมา
จังหวัดอะไรนะตาก ตากหรืออะไรที่เราไม่ได้ไปอะจังหวัดอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วก็บอกว่า คนที่ไปเช่าอะในบ้านอะ แบบ มียาเสพติดอยู่ในบ้านอะ
ก็มีหลาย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 แบบแล้วที่โทรมาของเรานะครับก็เตือนภัยกันไว้นะครับมิจฉาชีพมันเยอะช่วงนี้นะฮะก็ขอบคุณครับไปแล้ว
แล้ว เขาเขาข้อมูลเราไปได้ยังไงถามหน่อย
ก็อันนี้อันนี้เราไม่รู้หรอกว่าแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรผิดเนี่ย
รู้ชื่อนามสกุลได้ด้วย
เอาง่าย safe ง่ายๆก็ถ้าใครสะดวกรับฟังเขาก็รับฟังยาวๆแต่ถ้ามีถึงขั้นตอนต้องโอนตังก็อย่ากดโอนแค่นั้นเอง
ไม่มีถึงขั้นตอนโอนตังเขา
แต่เมื่อกี้เรายังไม่ถึง
มันมันจะถึงแค่ขั้นตอนให้ให้กดหนึ่งเก้าหนึ่ง ใช่อย่ากดนะหนึ่งเก้าหนึ่ง
ปัญหาคือเมื่อกี้เขารู้ตัวแล้วว่าเรารู้ทันเขาก็เลยเขาเลยวางแต่ถ้าเราเราทำตัวอยากรู้อยากเห็นมันก็จะไปแต่ต่อเรื่อย
ก็เราบอกว่าเราจะไปโรงพัก ไม่ได้ถ้าเราทำตัวอยากรู้อยากเห็นเราจะต้องกดหนึ่งเก้าหนึ่งพอกดหนึ่งเก้าหนึ่งปุ๊บมันเป็นระบบแล้วเดี๋ยวมันจะโดนดูดอย่ากด
ๆใช่ อ่าเราก็มีความเสี่ยงนะแต่
ใช่อย่ากดหนึ่งเก้าหนึ่ง
แต่เดี๋ยวรอบหน้าถ้า ถ้าเป็นเบอร์ที่เขาโทรมาผมที่ไม่มีบัญชีอะไรเดี๋ยวผมจะพยายามพยายามหาข้อมูลให้ต่อแล้วกันแต่ตอนนี้ พอดีบัญชีที่เขาโทรคุยอ่ะมันเป็นบัญชีของเราอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้มีตังค์สองบาท
บัญชีอะไรวะ
โอเคครับไปแล้วบ๊ายบายฝากเตือนภัยด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า